ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมเข้าโรงพยาบาลหรือว่าท่อปัสสาวะอักเสบผมเนี่ยกลางวันนะครับจะมีปัญหาเรื่องหน่วงนิดหน่อย
ครับแต่กลางคืนเนี่ยโอ้โหปวดเลย
แต่กลางคืน ผมสี่ห้าครั้งแต่นี้พอเล่นมาต้องเข้าห้องน้ำ
ครับ
เขาเข้าห้องน้ำบางทีฉี่ไม่ออกอีกแต่บางทีก็ฉี่มากเกินไปบางทีต้องเค้นฉี่ก็ฉี่ออกมาเนี่ยมันจะมีลักษณะออกคล้ายๆกับน้ำล้างเนื้อ
ครับ
จะมีเลือดปนนะครับพอปวดแล้วมันรู้สึกว่าข้างในมันมีสิ่งผิดปกติ
ครับ
ก็ได้เรื่องเลยทีนี้คุณหมอบอกว่าดีนะที่ไม่ผ่าจะเรื่องใหญ่มากให้มาดูแลตัวเองแต่หลังจากที่ผมมาเจอคุณเอกมาทาน พี โฟร์ เหตุการณ์เหล่านั้นไม่เคยเกิดขึ้นเลย
ครับ
นะครับฉี่เป็นปกตินอนคืนหนึ่งไม่เกินสองครั้ง
อืม
แล้วก็ต้องบอกเลยฉี่แล้วพุ่ง
ครับ
นะฮะแล้วคำว่าฉี่ไม่สุดมันไม่มีแล้วก็น้ำล้างเนื้อมันค่อยๆหาย
มีมีเลือดออกมา
มีเลือดออกมา
ครับ
มันก็จะค่อยๆเป็นสีเหลืองขาว
ปกติ
แล้วก็เป็นสีขาวฉะนั้นมันก็เลยทำให้ร่างกายของผมเนี่ยต้องบอกเลยว่าตอนนี้นะครับ
อืม
ไม่มีเป็นปลิดทิ้งอ่ะ
ไม่มีเลย
ผมจะบอกนะฮะว่าในส่วนของสี่สิบห้าไปเนี่ยบางทีเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกนิดเดียวนิดเดียว
อ่า อายเพื่อนด้วย
อายเพื่อนปล่อยบางทีเนี่ย
อ่าปล่อย
มันไม่ใช่ท่อทางเดินปัสสาวะอย่างเดียวมันมีปัญหาอย่างอื่นตามมาไม่บอกเพราะมันเป็นเขาเรียกว่าทั้งองคาพยพอะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ตื่นมาปกติแล้วมันจะมีสภาพร่างกายที่มันจะแข็งแรงสมบูรณ์
ครับ
บางส่วนมันหายไป
ครับ
มันก็เป็นเครื่องบ่งบอกเหมือนกันแต่ในรุ่นของผมเนี่ยคนที่เป็นหนักแล้วเนี่ยต้องขอความกรุณาว่าต้องรอระยะเวลาเพื่อให้ร่างกายมันมีเขาเรียกว่าปรับความสมดุลของร่างกายต่อผลิตภัณฑ์
อืม
พี โฟร์ ด้วย
ใช่ครับ
นะครับแล้วมันเห็นผลจริงนะครับอย่างผมเองเป็นต้นสามารถแก้ไขได้ด้วย พี โฟร์ ครับ